แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอสำหรับ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คำในภาษาไทยเกี่ยวกับ รถไฟ Phitsanulok Platinum Line สองพันยี่สิบหก โดยไม่มีหัวข้อเหมาะสำหรับใช้ในช่อง YouTube ภาษาไทยของคุณ ขีดขีดขีด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การรถไฟแห่งประเทศไทยได้สร้างความตื่นตาตื่นใจอีกครั้ง ด้วยการเปิดให้บริการขบวนรถไฟสุดหรูระดับแพลตินัมที่มีชื่อว่า Phitsanulok Platinum Line ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการรถไฟท่องเที่ยวพิเศษระดับไฮเอนด์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองนักเดินทางระดับพรีเมียมที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางที่หรูหรา สะดวกสบายและเต็มไปด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมภาคเหนือของไทย โดยเฉพาะเมืองพิษณุโลกซึ่งเป็นจุดหมายหลักของเส้นทางนี้ Phitsanulok Platinum Line เป็นขบวนรถไฟท่องเที่ยวพิเศษที่ให้บริการระหว่างสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปจนถึงสถานีพิษณุโลกโดยหยุดรับส่งผู้โดยสารตามสถานีท่องเที่ยวสำคัญ เช่นนครสวรรค์พิจิตรและสถานีภูหินร่องกล้า ซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงธรรมชาติวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ สิ่งที่ทำให้ Phitsanulok Platinum Line แตกต่างจากขบวนรถไฟอื่นๆ คือระดับขององค์การให้บริการที่หรูหรา ตั้งแต่ภายนอกของตู้โดยสารที่ออกแบบด้วยลวดลายศิลปะลายทองแบบล้านนา ผสมผสานกับโครงสร้างสมัยใหม่และใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตลอดจนภายในที่ตกแต่งด้วยไม้สักทองแท้จากภาคเหนือ เสริมด้วยโคมไฟสไตล์ร่วมสมัยที่ทำให้บรรยากาศภายในขบวนรถมีความอบอุ่น สง่างามและผ่อนคลาย ภายในตู้โดยสารแบ่งออกเป็นหลายระดับ ทั้งห้องสวีทส่วนตัวที่มีห้องน้ำในตัวพร้อมอ่างจากุซอซี่กระจกใสมองเห็นทิวทัศน์สองข้างทาง ห้องพรีเมียมดีลักซ์ที่มีโซฟาหนังแท้ปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพร้อมบริการเครื่องดื่มและของว่างตลอดการเดินทาง รวมถึงโซน Observation Car ที่เป็นตู้โดยสารกระจกโปร่งรอบด้าน ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสทัศนียภาพของผืนป่าภาคเหนืออย่างใกล้ชิดที่สุด นอกจากนี้ Phitsanulok Platinum Line ยังมีบริการรถเสบียงระดับ ห้า ดาว ที่เนรมิตเมนูอาหารเหนือรสชาติดั้งเดิมผสมผสานกับเทคนิคการปรุงแบบสากล อาทิเช่นข้าวซอยไก่สูตรโบราณที่เสิร์ฟพร้อมซุปปลาแซลมอนเทอรีในน้ำมะกรูด หรือแกงฮังเลหมูสามชั้นที่ตุ๋นด้วยไวน์แดงจนเปื่อยนุ่มละลายในปาก ทั้งหมดถูกจัดเสิร์ฟบนจานพอร์ซเลนลวดลายพิเศษเฉพาะของขบวนรถไฟนี้ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือห้องรับรอง วี ไอ พี ลาวที่สถานีต้นทางและปลายทางโดยที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ผู้โดยสารที่จองห้องสวีทจะได้รับบริการรับส่งจากโรงแรมหรู หรือสนามบินสุวรรณภูมิไปยังสถานี พร้อมเข้าสู่เลานอส่วนตัวที่มีการเสิร์ฟเครื่องดื่มแชมเปญและของว่างระดับพรีเมียมก่อนการเดินทาง ขบวน Phitsanulok Platinum Line ใช้หัวรถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่น ที่สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีระบบกันสะเทือนอัจฉริยะที่ลดแรงสั่นสะเทือนในขณะวิ่งได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้แม้จะเดินทางไกลกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ผู้โดยสารก็ยังคงรู้สึกผ่อนคลายและไม่เมื่อยล้า ในด้านเทคโนโลยีขบวนรถไฟนี้ติดตั้งระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นและระดับแสงภายในตู้โดยสารให้เหมาะสมกับช่วงเวลาของวันโดยอัตโนมัติ อีกทั้งยังมีระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลงหรือชมภาพยนตร์ผ่านจอ โอ แอล อี ดี แบบส่วนตัวอย่างเต็มอารมณ์ การเดินทางด้วย Phitsanulok Platinum Line ยังมาพร้อมกับกิจกรรมพิเศษเช่นการสาธิตศิลปะล้านนาในรถตู้กิจกรรม การแสดงดนตรีไทยประยุกต์สดในตู้เลานอก และเวิร์กช็อปการชงชาเขียวจากพิษณุโลกแบบดั้งเดิม ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าร่วมได้ตลอดการเดินทาง เมื่อขบวนรถถึงปลายทางที่สถานีพิษณุโลก จะมีบริการนำเที่ยวแบบพิเศษที่ออกแบบเฉพาะผู้โดยสาร Platinum Line เท่านั้น โดยมีไกด์ท้องถิ่นผู้เชี่ยวชาญพาไปเยี่ยมชมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดนางพญาและพิพิธภัณฑ์บ้านจ่าทวีรวมถึงมีการจัดงานเลี้ยงรับรองแบบขันโตก พร้อมการแสดงฟ้อนเล็บและตีกลองสะบัดชัยในยามค่ำคืน การเปิดตัวของ Phitsanulok Platinum Line ไม่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับบนของไทย แต่ยังช่วยยกระดับภาพลักษณ์ขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทยให้อยู่ในระดับสากล โดยมุ่งเน้นความหรูหราความปลอดภัยและความยั่งยืนไปพร้อมกัน ในส่วนของราคาบัตรโดยสารนั้นจะมีการแบ่งออกเป็น สาม ประเภท ได้แก่ห้องพรีเมียมสวีทสำหรับ สอง ท่านราคาประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทต่อทริปห้องแพลตินัมดีลักซ์สำหรับ หนึ่ง ท่านราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท และห้อง Business View สำหรับผู้ที่ต้องการชมวิวเป็นพิเศษ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ทั้งนี้ราคาดังกล่าวรวมอาหารเครื่องดื่มกิจกรรมและบริการรับส่งครบวงจรแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Phitsanulok Platinum Line คือการใช้ระบบจัดการพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคารถสำหรับจ่ายพลังงานให้กับระบบแสงสว่างและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในรถ ทำให้ลดการใช้พลังงานจากน้ำมันลงกว่าร้อยละสามสิบ ระบบความปลอดภัยของขบวนนี้อยู่ในระดับสูงสุด ด้วยกล้องวงจรปิด สามร้อยหกสิบ องศา ระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว ระบบแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินแบบเรียลไทม์ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ผ่านการฝึกอบรมจากหน่วยพิเศษ ผู้โดยสารสามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้ผ่านแอปพลิเคชัน เอส อาร์ ที Travel Premium ซึ่งรองรับทั้งภาษาไทยอังกฤษจีนและญี่ปุ่น โดยสามารถเลือกที่นั่งเลือกเมนูอาหารและกิจกรรมที่ต้องการเข้าร่วมได้ก่อนการเดินทาง รวมถึงมีระบบแจ้งเตือนเวลาเช็คอินและอัปเดตสภาพอากาศปลายทางแบบเรียลไทม์ ตลอดเส้นทางของ Phitsanulok Platinum Line นอกจากจะได้ชมวิวแม่น้ำยมทุ่งนาเขียวขจีและป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์แล้วยังมีจุดถ่ายภาพพิเศษที่ขบวนจะหยุดให้ผู้โดยสารลงไปสัมผัสธรรมชาติ เช่นสะพานข้ามแม่น้ำแควตอนเช้าหรือวิวพระอาทิตย์ตกที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ซึ่งเป็นภาพประทับใจที่ผู้โดยสารจะไม่มีวันลืม Phitsanulok Platinum Line คืออีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทย ที่ผสมผสานความสง่างามแบบไทยความสะดวกสบายแบบยุโรปและความล้ำหน้าด้านเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เป็นเส้นทางรถไฟที่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่เป็นประสบการณ์หรูหราที่เติมเต็มทุกประสาทสัมผัส พร้อมพาผู้โดยสารเข้าสู่โลกแห่งวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์และธรรมชาติของภาคเหนือได้อย่างทรงคุณค่า หากคุณกำลังมองหาทริปพิเศษในปี สองพันยี่สิบหก ที่ไม่เหมือนใคร Phitsanulok Platinum Line คือคำตอบของคุณการเดินทางครั้งนี้จะไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B แต่เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในโลกของรถไฟหรูที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเพิ่มส่วนของชื่อคลิป วิดีโอคำบรรยายหรือแฮชแท็กเพิ่มเติมบอกผมได้เลยครับ